ฮัลโหลทุกคนหลับหรือยังคะวันนี้ครูมาแบบไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์แต่ว่าพอดีมาเดินในเมืองแล้วเห็นไฟสวยมากเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้เที่ยวตอนกลางคืนด้วยนะคะมาเดินที่ในเมืองเห็นเขาจัดไฟประดับประดาไฟแล้ว ก็เลยถือไลฟ์โชว์ให้ดูเลยโดยไม่ได้เตรียมไมค์ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยมาตอนดึกคิดถึงทุกคนเมื่อกี้ที่ครูไลฟ์นะคะเมื่อกี้ที่ครูไลฟ์นี่ แบตหมดนะคะต้องขออภัยด้วยแบตหมดแล้วก็ตอนนี้ก็ไลฟ์เสร็จก็พา ลูกสาวแล้วก็พาสามีมาทำธุระในเมืองมาซื้อของ ก็เห็นไฟเนี่ยเขาประดับไฟแล้วไหนมาจากประเทศไหนบ้างใครยังไม่นอนส่งหัวใจหาครูหน่อยเร็ว แต่เดี๋ยวครูจะให้วิธีบอกรักตัวเองนะคะพาดูไฟสวยงาม นี่เขาจัดไฟสวย ได้ยินเสียงครูไหม มันก็จะมีไฟที่อาคารเนี่ยเห็นป่ะสวยๆเห็นครูด้วย มีคนมาถ่ายรูป ไฟเต็มเลย เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยพวกเรา ขอดูคอมเมนต์พวกเราหน่อย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <coughs> ดูบรรยากาศกันก่อน โอ้โห จัดกันหรือยัง ตอนนี้ก็ เขาจัดแบบเล็กๆน้อยๆนะคะยังไม่มีอะไรมาก นิดๆหน่อยๆดูบรรยากาศแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่ครูชอบมากเลยช่วง ใกล้คริสต์มาสเนี่ยคือครอบครัวได้รวมกันเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ คนก็ออกมาเดินเยอะมากเลยเนี่ย ตอนนี้ที่นี่ก็ประมาณ <coughs> 1 ทุ่ม นะคะจะ1 ทุ่มแล้ว คุณอัญชลีกรนะคะโอ้โหนี่ เป็นสาวที่นอนดึกกันทั้งนั้นเลยที่มาทักทายครูเนี่ยยังไม่หลับใช่ไหม ทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศคือครึกครื้นมากครอบครัวเด็กๆออกมาเดินกันเพียบเลยกับ ครอบครัวนะคะกับพ่อแม่เห็นแล้วก็อบอุ่นนะครูชอบบรรยากาศช่วง คริสต์มาสมากมันอบอุ่นมากเลย จากชุมพรโอ้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะนู่นก็ที่นู่นก็จะเป็น ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ เรียกชิงช้าสวรรค์เนาะ ที่ฝรั่งเศสเรียกว่าละคองรู นี่เลย บรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้เดี๋ยวดูกันไม่เวียนหัวนะครูค่อยๆขยับ เด็กๆเด็กก็มายืนดูกันอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะคุณเดวิดคุณวิรัญญา คุณพัชรีจากโคราช มากันเลยมา บรรยากาศก็จะอย่างนี้นะคะแบบจัดง่ายๆสบายๆกลางคืน คุณสรันพัฒน์โอ้โหทำไมน่ารักงี้คอมเมนต์ครูหน้าเด็กมากๆ ขอบคุณมากเลย จัดไฟสวยสวยก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆหน่อย มา โอ้นี่คนมากันมาถ่ายรูปกันครึกครื้นมากเลยเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะคะครูชอบช่วงนี้มากเลย มันได้เห็นเด็กเห็นพ่อเห็นแม่ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เห็นใครมาออกมาเยอะขนาดนี้ฮะ ฮะ ว่าไหม
أسماء أسماء.
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เห็นพ่อแม่หรือเห็นครอบครัวออกมากันแบบนี้ จริงป่ะทั้งปีเลยยังไม่เห็นขนาดนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นมากนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส อยากให้ใช้ปัจจุบันนี้ในการที่ใกล้จะถึงวันงานเทศกาลเนี่ย ใช้เวลากับคนที่เรารักนะคะ ใช้เวลากับคนที่เรารัก แล้วก็ใช้เวลากับคนในครอบครัว แล้วก็ใครที่อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับครอบครัวอย่างครูเนี่ยก็มีครอบครัว แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวที่เมืองไทย ก็มีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้เห็นครอบครัวออกมาสนุกกันแบบนี้ ดูสิ มีเด็กวิ่งเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยมาดูเนี่ย จัดเร็วเนาะใช่ไหมมีคนบอกจัดเร็ว เขาจัดแล้วเหรอคะ <laughs> เขาจัดแล้วจัดแบบง่ายๆก่อนน่ะ เดือนพฤศจิกายนใช่ยังไม่ถึงเดือนธันวาเลย ดูสิ มันเป็นความอบอุ่นครูอยากแชร์ความอบอุ่น มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นไปด้วย เห็นเด็กๆ เห็นพ่อเห็นแม่ มาถ่ายรูปกันเนี่ย อยากแชร์ความรู้สึกนี้ มันเพราะอะไรรู้เปล่า ที่เราจะมีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ครูสอนพวกเราด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ครูสอนพวกเราด้วยว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในสังคมในประเทศใช่ไหมที่ครูสอนให้เลือกผู้ชายเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ก็เพื่ออย่างเงี้ยเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ในประเทศของเรา ที่พ่อแม่จูงมือเด็กแบบอบอุ่นใช่ไหม มันก็มันดีอะ ที่เห็นแบบนี้มันมีความสุขได้อยู่รายล้อมกับ ครอบครัวที่มีแต่ความรักมันมีความสุขเนาะว่าไหม พลังดีเนาะอบอุ่นนะคุณพัชรีบอก นอนไม่ได้ค่ะ คุณทัศนันทำเพราะอะไรนอนไม่ได้ เดี๋ยวครูให้ เคล็ดลับนะคะ ตอนดึกก่อนไปนะคะเคล็ดลับตอนดึก ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์เลยเนี่ยมาซื้อของ แล้วก็เห็นไฟสวยเขาจัดแล้วก็เลยอยากแชร์ให้ดูเพราะรู้ว่าทุกคนนอนแล้วไง <coughs> ให้เคล็ดลับหนึ่งวิธีการรักตัวเองที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้ นะคะหนึ่งวิธีนั้นคืออะไร คือการซื้อดอกไม้ สดให้กับตัวเองบ้าง นะคะ จดไปหน่อยเร็วหนึ่งวิธีการ รักตัวเอง ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้คือการซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง พอดีครูมาซื้อดอกไม้ก็เลยนึกได้ว่าเอ้ย เราต้องแชร์ทุกคนหน่อยสิเนี่ย สวยไหม มัน การซื้อดอกไม้เนี่ย จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ถ้าใครมีในสวนก็ไปเก็บให้ตัวเองนะคะ ใครมีในสวนก็ไปเก็บมาใส่แจกันให้กับตัวเอง ถ้าใครไม่มีก็ซื้อให้ตัวเองบ้าง เพราะอะไรรู้ไหมมันมีคำอธิบาย เพราะว่าเราจะรอดอกไม้จากผู้ชาย รอดอกไม้จากคนที่เรารัก รอดอกไม้จากสามี รอดอกไม้จากคนอื่น ตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ได้ ถ้ารอเราก็อาจจะรอทั้งชีวิต เพราะเขาอาจจะไม่ได้มาซื้อให้เรา ไม่ได้มีใครแบบ ไม่ได้มีใครแคร์เราเท่าตัวเรา นึกออกไหม เพราะฉะนั้น หนึ่งนิสัยที่จะช่วยบอกรักตัวเองได้อย่างดี ตอกย้ำความรักที่เรามีกับตัวเองนั่นคือ การซื้อดอกไม้เป็นของขวัญให้ตัวเองมาใส่แจกันบ้าง เพราะว่าดอกไม้มันเป็นต้องเป็นดอกไม้สดนะคะ ต้องเป็นดอกไม้สด เพราะดอกไม้เนี่ย มันมีพลังงานนะคะ มี energy ดอกไม้เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมเป็นส่วนหนึ่งของพืชที่มันมีชีวิตชีวา มันมี energy มันมีพลังงานที่ดี เป็นพลังงานธรรมชาติ เป็นพลังงานบวก เพราะฉะนั้นการซื้อดอกไม้สดมาใส่แจกันให้ตัวเอง เป็นของขวัญให้ตัวเอง เป็นวิธีการบอกรักที่เราตอกย้ำกับตัวเราเองว่า เรารักเรานะ เรารักเรา เราพิเศษนะ เราเป็นคนพิเศษ เรา จึงมอบสิ่งนี้ให้กับตัวเรา นะคะ อันนี้ครูซื้อให้ตัวเองเลยนึกได้ว่า เฮ้ย พอดีเห็นไฟนะคะ แล้วก็ลูกสาวครูอายุ 16 เขาก็ซื้อดอกไม้สดใส่ห้องของเขา พอดีครูบอกว่าเนี่ย หนูรู้ไหมว่าการซื้อดอกไม้สดให้ตัวเองบ้างเนี่ย โดยไม่ต้องรอดอกไม้จากผู้ชายหรือว่า รอจากใครมาเซอร์ไพรส์เราอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นการบอกรักตัวเราเองว่าเราคือคนพิเศษ ลูกสาวเขาบอก ฉันรู้ว่าฉันถึงซื้อให้ตัวเองไง <laughs> ฉันรู้ฉันถึงซื้อให้ตัวเองไงเขาพูดอย่างนี้นะคะเขาก็เอาไปใส่ห้องตัวเองจัดห้องตัวเองเนี่ยดูดิ เนี่ยมีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสวยมากเลยดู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  สวยงาม นี่ แล้วเราก็เอาไปจัดแจกันของเรานะคะ ใครที่กำลังรอดอกไม้วันเป็นพิเศษจากสามี ครูก็ไม่ได้รอจากสามีอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รอจากสามีวันไหนเขาซื้อให้ก็ดีใจ นะคะ แต่เราก็ทำให้ตัวเองด้วย อย่าลืมเราไม่ต้องรอความสุข ไม่ต้องรอว่าใครจะมา บอกเราว่าเราเป็นคนพิเศษ ให้เราบอกเราว่าเราเป็นคนพิเศษ ด้วยการ ซื้อสิ่งที่พิเศษนั่นคือดอกไม้ซึ่งเป็น energy ที่ดีนะคะ การตัดดอกไม้มาไว้ในบ้านเนี่ยมันเป็นพลังงานดี เป็นพลังงานที่จะทำให้พลังงานในบ้านหรือในห้องเราเนี่ยมันหมุนเวียนดีนะคะ มันเป็นแล้วดอกไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักของความสุขด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นทำสิ่งนี้นะ ผู้หญิงหลายคนไม่รู้ก็จะรอแต่จากคนอื่น หรือจากสามีจากแฟนอย่างเดียวไม่ต้องรอ เราซื้อให้ตัวเอง เพราะเราตอกย้ำตัวเราเองว่าเราเป็นคนพิเศษ นะคะ จะซื้อดอกไม้พรุ่งนี้เลยค่ะเยี่ยมมาก ดอกไม้มันก็ไม่ได้แพงมาก เราก็ จะซื้อแพงก็ได้ <laughs> แต่จะซื้อหรือจะตัด เรามีที่สวน ถ้าใครที่ชอบจัดดอกไม้นะ ก็ไปตัด ลูกสาวครูหรือว่าสามีครูเนี่ย บางทีเขาก็นึกไปตัดในสวนให้ ซึ่งมันไม่มีดอกไม้ขึ้นแล้วมันเป็นช่วงหน้าหนาว บางทีเขาก็ไปตัดมาผสมในแจกันก็ได้นะคะ ตัด บางต้นที่ไม่มีดอกยังได้เลยนะคะ บางอันที่ไม่มีดอกที่มันสามารถเป็นก้านที่มาประดับ แจกันได้เราก็เอามาใช้ เพราะมันมีพลังงานค่ะ มันเป็นพลังงานธรรมชาติ ดอกไม้มีพลังงานนะคะ พลังงานเข้าใจพลังงานไหมมันมีพลังงานบวกอ่ะ มันมีพลังงานที่ดีอ่ะ เนี่ย สวยเนาะ เดี๋ยวก็จะไปจัดเนี่ย นี่ดอกกุหลาบนี่สวยมากเลยสีชมพูวันเนี่ยครูเลือกเอาสีชมพู สวยงาม ขอบคุณพลังงานดีๆในคืนนี้ <laughs> พรุ่งนี้ อ่านคอมเมนต์แล้วน่ารักจังเลย <laughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยกันดู ครูไม่ได้มีไม้เซลฟี่เลยเนี่ย ถือมือได้เท่านี้ ใช่ค่ะใบก็สวยตัดจากสวนทำประจำเยี่ยมมาก มันมีพลังงานเก็บพลังงานธรรมชาติไว้กับตัวเรา นะคะ นะมัน จริงๆเนี่ยลุยส์เฮเนี่ย เจ้าแม่ที่เขียนหนังสือแล้วก็แต่เขาเสียไปแล้ว เขาเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะเรื่องการรักตัวเองเนี่ยเขายังบอกเลย คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ รอสิ่งพิเศษจากใครนะคะ อะไรที่พิเศษได้เนี่ยที่คุณให้ตัวเองได้ในวันพิเศษคุณให้ตัวเองเลย นะคะ เราอย่ารอคนอื่น นะ รักทุกคนเลย คุณณัฐิชาบอกได้ค่ะพรุ่งนี้ไปซื้อ <laughs> พรุ่งนี้จะไปซื้อลิซ่า คิดถึงลิซ่ามาก เป็นยังไงบ้างครูลิซ่าสอนดึงดูดสามีฝรั่งใครอยากได้สามีฝรั่งไปเรียนกับครูลิซ่าลูกศิษย์ครูเองครูให้ครูลิซ่าสอนครูไม่สอนให้ครูลิซ่าสอนดึงดูดแฟนฝรั่ง เขารู้ว่าเขาทำได้จริง ๆนะคะ ครูก็มีแฟนฝรั่งแหละก็ แต่ว่าครูอยากให้ลูกศิษย์สอนแทนนะคะ เรื่องนี้ลูกศิษย์ครูดึงของครูรู้ว่าเขาเก่งเรื่องนี้ โอเคไหมอ่ะกำลังเศร้าตอนนี้ ไปซื้อดอกไม้ให้ตัวเองไม่ต้องเศร้า บอกตัวเองฉันคือคนพิเศษ คุณมอบคุณไปซื้อของขวัญซื้อโน่นซื้อนี่ให้คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เคยซื้อให้ตัวเองอ่ะ ต้องให้ตัวเองด้วย นะคะ ดอกไม้ไม่ใช่มีแค่ซื้อให้คนอื่น เราซื้อให้ตัวเองด้วย โอเคไหม ไม่ใช่ไปมอบให้คนอื่นอย่างเดียว หรือรอให้คนอื่นมามอบให้ เรามอบให้ตัวเอง เนี่ยพลังงานแบบนี้มันดีมากเนี่ย ต้องเป็นดอกไม้สดนะคะ นี่ มันมี energy มันมี good energy มี positive energy อยู่ในนี้ รักทุกคนเลยเนี่ย มาบอกรักทุกคนด้วยดอกไม้นี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้พามาแชร์ เดี๋ยวพาไปดูแต่ไม่ค่อยอยากเดินมากแสงมันไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึง พาเที่ยวก่อน <coughs> พาเที่ยวอีกแป๊บนึง <coughs> โอ้ยสวยสวยสวยเนี่ยดูทำไมคนเยอะอย่างนี้เนี่ย1 ทุ่มแล้วนะเนี่ย ปกติคนก็ไม่มาเยอะอย่างนี้ มาดูหน่อย นี่เลย ข้ามถนนมาแล้ว เขาจัดเร็วจังเลยอ่ะ ไม่มีเสียงเหรอ ไม่ได้ยินเสียงครูเหรอคะ อยากไปเรียนเจอหน้าคุณครูคุณกีฬา ยินดีต้อนรับนะคะ มาเลย ตั้งเป้ามาเลย อะไรที่คุณอยากได้ อะไรที่คุณคาดหมายคุณจะได้เสมอ ดูสีแสงสีทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้ นี่มาเดินซื้อดอกไม้เนี่ย เห็นไฟเลยไลฟ์เลย อยากแชร์อ่ะ ไม่ต้องนอนกันแล้วนะ <laughs> คุณนัชวี โอ้ย100 ดาว รักเลยขอบคุณมาก ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วยกัน ฉันคือคนพิเศษใช่แล้ว เราต้องให้ตัวเองรู้สึกว่าเราพิเศษ เหมือนกันค่ะ อ่ะครูให้แถมหน่อย ให้แถม <coughs> ครูให้แถม จะมีแสงไหมโอ้โห เหมือนเที่ยวกลางคืนเลย <laughs> ทำไมเป็นแสงสีแดงงี้ <laughs> อ่ะครูให้อีกข้อหนึ่งให้อีกข้อหนึ่ง ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ข้อนี้ ให้ไปอีกข้อหนึ่งข้อแรกนะ ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ข้อที่สอง มีชุดชั้นในอ่ะ ชุดชั้นในอ่ะ ชุดชั้นในอ่ะ ชุดชั้นในใหม่อ่ะ ชุดชั้นในใหม่ ไม่ต้องรอใส่เฉพาะวันออกเดทหรือวันที่พิเศษ มีชุดชั้นในใหม่ ใส่มันเลย ซื้อชุดชั้นในใหม่ให้ตัวเอง การซื้อชุดชั้นในใหม่ให้ตัวเองเป็นการบอกรักตัวเองค่ะ ไม่ใช่ใส่กระรุ่งกระริ่ง ไม่ใช่ใส่เก่าๆ ไม่เอา นี่ลุยส์เฮเขียนในหนังสือเลยนะคะ นักเขียนที่แบบเปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกสอนเรื่องการรักตัวเองเนี่ย พูดเรื่องนี้เลย การใส่ชุดชั้นในใหม่ เป็นการบอกรักตัวเอง การซื้อชุดชั้นในใหม่ให้ตัวเองเป็นการบอกรักตัวเอง บางคนรอ เก็บชุดชั้นในใหม่ไว้ใส่งานพิเศษ งานแต่งงาน ไปออกงานพิเศษค่อยใส่ ค่อยหยิบมาใส่ ไม่ใช่ เดี๋ยวหาแสงก่อน เดี๋ยวเบรกก่อน <coughs> เบรก สวยมากค่ะ โอ้โห นี่ ไม้เซลฟี่อะไรก็ไม่ได้เอามา ไลฟ์ด้วยความรัก โอ้โห สวยงาม หนูชอบลูกสาวคุณครูที่สุดเลยค่ะ เห็นเป็นตัวของตัวเอง 100% ยิ่งมองยิ่งน่ารัก ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ น้องเฮเลน น้องเฮเลนเขาเป็นเด็กที่มั่นใจมาก <laughs> อ่ะ ต่อชุดชั้นในอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ย คุณรู้เปล่าลุยเชเนี่ยเขียนเลยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ตกหลุมพรางข้อนี้ เพราะคิดว่าจะเก็บชุดชั้นในไว้เฉพาะตอนออกงาน แต่นั่นเรากำลังสั่งจิตใต้สำนึกของเราว่า เราไม่พิเศษ คนอื่นพิเศษ เราถึงเก็บไว้เฉพาะวันพิเศษเท่านั้น แต่ถ้าเราเนี่ยเห็นว่าเราพิเศษก่อน เราต้องเห็นว่าตัวเราเองเป็นคนพิเศษก่อนนะคะ ถ้าเราเห็นว่าเราพิเศษเราจะบอกรักตัวเองด้วยการอนุญาตให้ตัวเองใส่ชุดชั้นในใหม่ แถมไปข้อ3ค่ะ ชุดใหม่ด้วย ชุดใหม่ด้วย นอกจากชุดชั้นในแล้วยังเป็นชุดใหม่ ชุดนอน นะมีหนุ่มๆมามองอีก มองพวกคุณน่ะ มาส่งสายตาให้พวกคุณ <coughs> ชุดนอนและชุดใหม่ๆ ชุดนอนใหม่ก็เป็นอะไรที่ครูเคยสอนในคลิปหนึ่งชุดนอนเนี่ย เราต้องอนุญาตให้ตัวเองใส่ชุดใหม่ด้วย นะคะ ใส่ชุดนอน แต่ชุดนอนที่ครูสอนระดับลึกแบบมารินมอนโรคือน้ำหอม <laughs> อันนี้มารินมอนโรครูประทับใจมาก แล้วเป็นไอดอลที่แบบครู มันตรงมากเลยคือมารินมอนโรชุดนอนของเขาคือน้ำหอมคือ Chanel Number 5 แล้วครูก็ได้ไอเดียตรงนั้นแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจมากเลย ชุดนอนของเราคือ Sassy Paris จริงเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นชุดชั้นในใหม่นะคะ การซื้อชุดชั้นในใหม่ และอนุญาตให้ตัวเองใส่ทุกวันเป็นการบอกรักตัวเอง ไม่ใช่แค่รอใส่กับคนอื่น นะคะ ไม่งั้นเราจะเข้าใจว่าอ๋อจิตใต้สำนึกเราเนี่ย มันบันทึกทุกอย่างเลยแม้คุณไม่ได้พูดนะคะเขาก็จะบันทึกแล้วก็เข้าใจว่า คุณไม่ใช่คนพิเศษ คนอื่นพิเศษกว่าคุณอีก คุณถึงรอใส่สิ่งดีๆ รอใส่ชุดสวยๆ แค่วันที่คุณเจอคนอื่น แต่ไม่ใช่วันที่คุณอยู่กับตัวเอง เพราะฉะนั้น ดอกไม้ชุดชั้นใน ชุดนอนและชุดใหม่นะคะที่สำคัญคือชุดชั้นในนะคะ เพราะว่าชุดก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปซื้อชุดใหม่ตลอดเวลาแต่ชุดชั้นในสำคัญเพราะถ้าเราใส่ขาดกระลุ่งกระลิ่ง แล้วก็เท่ากับเราแบบ เราพลังงานทุกอย่างเป็นพลังงานใช่ไหมพอเราใส่อะไรเก่าๆพลังงานมันก็เก่าๆเหมือนกันนะแต่ถ้าเราใส่ชุดใหม่เราก็รู้สึกดีใช่ป่ะจริงไหม จริงไหมเราก็รู้สึกดีนะเรารู้สึกเฮ้ยฉันพิเศษ มันจะรู้สึกดีนี่คือการสร้างให้กับตัวเองนะคะ กำลังเลือกชุดชั้นใน <laughs> พรุ่งนี้ดอกไม้และชุดชั้นใน ดอกไม้และชุดชั้นในนะคะ <laughs> คุณทัศนันพรุ่งนี้ไปจัดเลยค่ะเราอาจจะรอให้คนอื่นมาให้ของขวัญเราโดยเฉพาะใครที่มีแฟนมีคู่เราก็รอดอกไม้จากแฟนซื้อให้ตัวเองเลย นะคะ <coughs> แต่ก็ไม่ได้แปลว่า ยังไงอะ ถ้าเราอยากได้เซอร์ไพรส์จากแฟนเราก็เซอร์ไพรส์เขาก่อนได้ นะคะเซอร์ไพรส์เขาก่อนได้แล้วก็บอกตรงๆได้ด้วยนะคะบอกตรงๆได้ด้วยว่าเฮ้ย ป้าช่วงนี้ ป้าลืมซื้อดอกไม้หรือเปล่าเนี่ยพอดีว่า เราก็พลังงานมันก็ดีนะแล้วก็ป้าเคยซื้อมาเซอร์ไพรส์แต่ก่อน <laughs> แล้วก็บอกตรงๆได้บ้างบางครั้งนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์วันเดียวแต่เขาอ๋อลืม อย่างนี้ก็บอกได้แต่เราก็เซอร์ไพรส์เขาก่อนได้ด้วย โอเคไหมเราเซอร์ไพรส์เขาก่อนได้ด้วย ครูให้แพงมากต้องไปเรียนในคอร์สเนอะเฮ้ย ลิซ่าบอกครูให้แพงอ่ะคุณเลิกสอนแล้ว <laughs> ต้องไปเรียนละใครอยากเรียนเรื่องการรักตัวเองไปเรียนกฎแรงดึงดูดกับความรักโอ้ อันนั้นแพง อันนั้นคุณได้เรียนรู้เรื่อง ความรักตัวเองแบบ 100% น่ะคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักถ้าคุณเข้าใจกฎแรงดึงดูดกับความรักนะคะไปเรียนเลยในคอร์สนั้น ใครมาตอนดึกตอนนี้ก็ยังเดี๋ยวให้ราคาพิเศษก่อนไปนะ เดี๋ยวบอกโหอยากเรียนแล้วครูมีราคาพิเศษให้ไหมให้ไปเลย 12,900 นะคะใครอยากเรียนกฎแรงดูดความรัก นะเฉพาะคนที่ยังไม่นอนวันนี้ เพราะว่า ราคาอยู่ที่ 13,900 จากราคาเต็ม 19,000 ฝากไว้เดี๋ยวเพื่อนบอกโหต้องไปแล้วต้องไปเรียนแล้วมันการรักตัวเองมันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เคยรู้มาก่อน นะคะ มีใครเขียนอะไรอีก <coughs> ชอบครูมากได้แรงบันดาลใจโอ้โหรักจังเลยขอบคุณมากนะคะ วันนี้ดีใจได้เจอค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะ ชอบซื้อชุดชั้นในมากค่ะ เห็นสวยน่ารักใส่ดูเองมีเยอะมากโอเคสื่อสารกับตัวเองแบบนั้นสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราว่าเราคือคนพิเศษ นะคะช่วยเขียนหน่อยฉันคือคนพิเศษ ฉันคือคนพิเศษช่วยเขียนไปเลย เขียนบอกตัวเองนะคะฉันคือคนพิเศษและทรงคุณค่า ฉันเป็นคนพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าฉันนี่แหละเป็นคนพิเศษของตัวเองของโลกใบนี้ด้วย <coughs> ไป <coughs> มีการไออีก อ่ะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวกลับด้านเดี๋ยวกลับด้าน ขออภัยนะคะถ้าเวียนหัว <laughs> ไปเลยเราไปเที่ยวกัน มาเดินซื้อดอกไม้ ใครอยากมา เดี๋ยวอีก 2-3 วันครูไปปารีส เข้าไปปารีสอีก 2-3 วันนะคะใครอยากจะมาเจอครูที่ปารีส มาเลย อ่ะเนี่ย โอ้โห ครูเคยขึ้นไปแล้วตอนลูกเล็กๆแล้วเสียวมากเลยมันน่ากลัวมากเลยมันสูง ใครชอบความสูงบ้างแต่มันสูง มันก็สูงนะชิงช้าสวรรค์น่ะ นี่คุณดูคนต่อคิวดิ คนต่อคิว คนต่อคิวขึ้นชิงช้าสวรรค์ โอ้โห เขาต่อคิวยาวมาก หนาวมากนะคะอากาศ เดี๋ยวครูพาเดิน เนี่ยมันชอบจังเลยอ่ะคนเยอะแล้วบรรยากาศดีอ่ะ <coughs> คุณมรกต คุณสรันพัฒน์ คุณนุชนิชานุชนิยาสวัสดีค่ะ ดอกไม้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีด้วยตอนกลางคืนก็สวยดีเนี่ย เนาะ โอเคคุณสุชาติเยี่ยมมาก ฉันคือคนพิเศษและทรงคุณค่าสุดยอด เยี่ยมเลย อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน เดี๋ยวครูไปแล้วฝากให้ทุกคน ดูภาพบรรยากาศก่อนนอนนะคะครูให้แพงจริงๆนะวันนี้ใครได้ฟังโชคดีมากเลย นะคะโชคดีมากพรุ่งนี้ไปซื้อดอกไม้ซะแล้วซื้อชุดชั้นในใหม่ซะ <laughs> เอาไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะวันที่เจอ สามีหรือวันที่สามีจะมาโรแมนติกก็ใส่บอกตัวเองทุกวันว่าฉันคือคนพิเศษเพราะฉันคู่ควรที่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพราะนั้นมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนไม่ใช่เราอยากให้คนอื่นเนี่ยทำดีกับเราแต่เราไม่เคยทำดีกับตัวเองเลยจริงไหมเราอยากให้คนอื่นเนี่ย แสดงความพิเศษกับเราเราก็ไม่เคยแสดงความพิเศษกับตัวเองเลยสิ่งเล็กน้อยแบบนี้เนี่ยมันเป็น action มันเป็น นิสัยที่คุณต้องเรียนรู้เพราะนี่คือศาสตร์แห่งการรักตัวเองที่แพงมากนะคะใครมาฟังตอนดึกนี่โชคดีมาก โอ้โหเอาไปใช้ป่ะ เอาไปใช้ไหมเปลี่ยนชีวิตนะคุณมั่นใจแค่นี้เปลี่ยนชีวิตคุณเลย คุณเจนนี่ <laughs> คุณจิดาภาสวัสดีค่ะอ่ะครูไปแล้ว เดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้ ให้มีแสงถอยหน่อย เพราะบางที่ก็แสงไม่สวย โอเค อ่ะรักทุกคนเลย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย หลับฝันดีนะ หลับฝันดีแล้วก็บอกรักตัวเองด้วยอย่าลืม บอกรักก็บอกเป็นคำพูดแต่ก็เนี่ยคือบอกเป็นการกระทำแบบนี้ ฝากทุกคนไว้ด้วยบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่ รักเลยสวัสดีค่ะไปแล้วเดี๋ยวใช้อีกมือนึงก่อน